เพื่อได้พบปะเพื่อเป็นบุญคุณหน้าของท่านสจเพื่อได้พบปะผู้สูงอายุหลายตำบลในมือนี้ นั่งพวกเขารับศีล รับพรจากพระภิกษุสงฆ์นาทีจากมา
พี่น้อง บ้านสะอาดของเฮาทุกคน
แล้วก็รับขันน้ำแล้วก็สงยาง
ทุกผู้ทุกคน
สุลำ กราบที่สอง พุทโธ ภะคะวา พุทธัง ธัมมังนามัสสา มิ สุสุงวิสุงลักขณาทายา ยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณาเนรัสหาปัญจศีลา
อิวะหาภิริยาเกจายโพจวัจนาโหตุเตชยมังคลังชยันตวโพธิยามุเรสักยานังนันทิมาตโนเอวังตเวอภิเสเกสาภพุทธานังอาคัปปะโตปะโม ตะสุขโนสุโมโห ยกัมมังวาจากัมมังปัฏฐาคิอานิหันตวานะ
เรียบร้อย ต่อไปเข้ากันที่ถวาย ภัตตาหารเพลขอเชิญนายกขึ้นมา
เฝ้าอะไรเอาทุตินัง วัตเมธานัง จตุปัจจยัง อาสาวะขยาวหัง นิพพานา ธุ สาธุ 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 อนุโมทา มิอันเทียนเพิ่นเทียน
อาจารย์เดี๋ยวรักคำของพระพุทธเจ้ามาใส่แค่ขอหนึ่ง เพื่อเป็นการประกอบ พระเจ้าเพื่อนเองมีวาจาศักดิ์สิทธิ์พูดจาอะไรก็ให้มีการยอมรับช่วยเหลือจะเดินทางไปที่ไหนก็มีแต่การได้รับการต้อนรับเชื้อเชิญลูกหลานบ้านเกลือก็ให้ว่านอนสอนง่ายให้มีสมบัติใหญ่ไหลมาเทมาทั้งวันทั้งคืนทั้งหลับทั้งตื่นนั่งเดินยืนนอนหมดหนี้หมดสินให้เหลือกินเหลือใช้และออกมาสร้างบารมีได้อย่างง่ายดายให้ประสบผลสำเร็จในชีวิตธุรกิจการงานในสิ่งที่พึงปรารถนาให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขให้สมบูรณ์เป็นรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติลาภยศสรรเสริญสุขก็มรรคผลนิพพานขอความปรารถนาที่ทุกท่านได้ตั้งใจไว้ดีแล้วจงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จจงทุกท่านทุกประการเทอญ
แล้วก็ตั้งใจ
ส่งไปส่งไปส่งไป ครับ เอออ่า คือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเพิ่นแล้วครับผู้สูงอายุเข้าหรือผู้มาร่วมงาน ในมือนี้ครับ เข้าแถวกันครับเข้าแถวไว้อย่าใจร้อนอ่าดี โอ้ย แง่กันเขา ครับ ครับขันน้ำกับนี่ผู้ประมาณกับไปรับเด้อรับจากนายก รับขันน้ำขัน กับนั่นเออ เอารับเอา เออเอาเดี๋ยวเบิ่งมันก็เป็นระเบียบเรียบร้อยดี ครับเอาวนเอาข้ามหน้าที่ปีละเทื่อ ผู้สูงอายุตำบลสะอาดของเฮาครับเออมาพร้อมหน้าพร้อมตาเยี่ยงกัน เออหลาย เออผมว่าตำบลสะอาดเป็นหยังกับซอยกันดีสะอาดสะอาด ครับจัดครับ ครับ วิทยาการของเฮา ครับมาพร้อมหน้าพร้อมตากันที่สมควรนัดหมายตามเวลาเวลาเป็นของมีค่าแต่เฮามาตามเวลามันก็ต้องมาตามกำหนดการเวลาของเฮา งานการเฮาก็จะสิลุล่วงไปด้วยดี ครับการมันก็บ่ดีปานใด เออเออ เบิ่งเด้อพนักงานทางอบตเฮาก็น้ำอยู่นี่เบิดเออพยายามเอาน้ำ เออลำเลียงน้ำเข้ามานี่เด้อครับเด้อ ลำเลียงน้ำเข้ามานี่เขามาอ่าใช้กระมังตัวนี้นะ อ่าบอกอ่าเจ้าหน้าที่ทางอบตเฮาแน่ อ่ารองนายกก็ได้
เก้าอี้เรียบร้อยแล้ว
ที่พรก็ได้ทุกเต้าคนละ
พิธีทางสงฆ์ตัวนี้นะครับทาง
พระกัน
ของพวกเขานะครับก็จะได้ที่แต่ความอนุเคราะห์นะครับ ครับสถานที่ นั่งในนะครับนั่งโอ้นะครับ ว่าวันนี้เขามาร่วมตัวกันที่หนึ่งก่อนการสงฆ์ก่อนถือว่าเป็นเลิก เลิกงามย่ำดีเอาเลิกเอาใช่นะครับ ลูกจากเก้าอี้นะครับแต่เพื่อมีงาน บริการครับก็นะครับอย่างหนึ่งเขามีพระพุทธรูปครับคือพระพุทธรูปนะครับ ก่อนเสร็จเขาติสงฆ์พระพุทธสงฆ์นะครับพระพุทธคนอยู่ดีมีแห้งนะครับ อ่าเขาจะมีอีกสองสามกิจกรรมด้วยครับเด้อหลังจากผู้สูงอายุนะครับที่จะมาแสดงครับพยายามไม่ได้นะครับผู้ของโครงการในเบื้องนี้ก็ถือว่า กองสวัสดิการและสังคมนะครับบริการกิจกรรมโครงการตัวนี้ขึ้นมา ของผู้สูงอายุนะครับ อาจเป็นเชิญเลยนะครับผู้ใดที่เขามาร่วมแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่ทันได้ส่ง และ ขันขัน เอาเอาเอาทางเรา เจ้าคณะตำบลนะครับครับพระคุณเจ้า ทุกรูปเป็นมาให้ศีลให้พร ที่ให้ความสำคัญมาร่วมกิจกรรมตรงนี้นะครับ หลังจากนี้เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่จำเกิดได้ที่เราไม่ไงเพราะว่าเขาจำดีนะครับ โอ้ยดีสา มีแต่คนที่สุขภาพดีๆนะครับ ลูกหลานในการเป็น
ช่วยกันนะครับ ซึ่งที่นี่นะครับตำบลสะอาดของเขาจะจัดก้อนหมู นะครับเป็นของก้อนแต่ว่าสิมูลค่าว่าหลายแต่ว่าให้มันหลายเป็นน้ำใจนะครับเนาะเนื่องจากงบประมาณของเขาไม่หน่อยนะครับเพราะอะไรเห็นพี่น้องเขาได้อยู่ได้กินให้ทุกคนนะครับที่มาตรงนี้ แล้วผู้ที่มามากก็ให้ด้วยกันเด้อ นะครับเพราะว่า
ต้มใหม่ๆต้มมือเศร้าต้มดีๆต้มมาจากบ้านห้องหาไม่ไงสุขุสุคนเออไม่ไงผมงามหลายนะครับเมื่อนี้มีแนวดีๆมาฝากบ่หลายเอากระจอกเอากระขอเอาเกนแข็งเพื่อพ่อใหญ่แม่ใหญ่กินข้าวกินน้ำกินแซ่บบ่ กินแซ่บบ่ครับ กินแซ่บเวลาเขาสิกินข้าวกินน้ำเขาเสียอหย่างก่อนไงพี่น้องพี่น้องเข้าพยายามยังมีปัญหาเรื่องแขวโอเคเอามือลง เอาแขวเฮียแบบนี้พวกเราแขวไปไปใส่ ลองหันหน้าเข้าหากันเบิ่งครับข้างทาง อายิ้มใส่กันกันนะครับป่านนี้ ยิ้มมึงกันไหนยาย คุณหน้าป้าเต็มปากของแท้หรือของปลอม ของปลอมกระจางมันมาเตียงเขาซอยได้นี่คือ อีกนิดนึงวันที่สิบแปดเด้อ
ไหนใครตอบได้ยกมือขึ้น วันที่สิบ
เป็นสมองว่าเราสร้างการเร็ว อ่าโยกได้ปุ๊บเมื่อยแต่ว่าไปนั่นไปเลยนะครับ จะ จะ จะเออ
สว ผู้สูงวัย
จะ
แต่หัวใจ นั้นเต็มร้อยพร้อมสู้อยู่ไม่ถอยสังขารน้อยบ่หวั่นไหว มีรอยยิ้มอารมณ์สดชื่นแจ่มใส ก้าวทันสังคมยุคใหม่ โลกออนไลน์ต้องพัฒนา
อ่านะครับพอก่อน ครับ ผมมือครับผมมือครับผมมือให้จังหวะไปนะครับอ่า
ด้วย
หายใจไปนะครับผม
ขอบคุณกับการ
ฝากให้กัน
ที่ผ่านมาล้วนผ่านคือความ
อย่านางเบิ่งซื่อๆเด้ ยายจวนตบมือ พ่อก็ได้ค่ะออกไม่ออกมือก็ได้ค่ะ
ผู้สูงวัย
อันนี้คำลูกนี้
ทุกท่าน ภาครัฐเป็นห่วงเป็นใยบอกกันไว้เป็นความสำคัญ สัญญาว่าบ่ถิ่มกันให้มันยาวมันพันปีหมื่นปี ครับด้วยครับเชิญ สูงวัยใจเกินร้อย ยิ้มปลดปล่อยลืมความชรา กิจกรรม
อ่า
กอบโกยความ
ขยันต้องกลับออกกำลังกายคนว่านะ
ดี บ่มีซึมเศร้า ว่าคำว่าเขาเศร้าบ่ ตาเด้อ
อ่าเห็นว่าเห็นท้องไป ลุกเถอะแม่ ยายหันมายายหัน อ่า เอาได้แล้วกระบวนการ
ถามแน่ผู้เฒ่าตำบลสะอาดเป็นหยังจังบ่ส่งเสริมเจ้าของ เนี่ยเพชรหยังกระดอกกระเดี้ยแท้ เมื่อนี้เป็นวันสงกรานต์ปีใหม่ไทยอีสานบ้านเฮาแหม ผู้ใด ผู้ใดบ่มักม่วน ผู้ใดบ่อยากม่วน มีแต่อยากม่วนนอนหยังมันบ่ตีโลกสิมาโง่ ม่วนบ่ม่วนเป็นผู้ข่อยอายุยืนกว่า
ขอบคุณ อสมรพสตพร้อม
เย็นหน่อยมาเย็นหน่อย
ทั่วไทย
อยู่เด็กเก่งเงี้ยผู้อายุยักษ์ปีเจ้าว่ายังกล้าพ่อนแหม เจ้าไม่อยากหายแล้วบ่พ่อนอยู่กับเก้าอี้ก็ได้ นั่นได้ถ้านั่นก็ดีแล้วเป็นบุญเป็นคุณ ที่เฮาอยู่ได้นี่ ถ้าซื้อกันหาที่ตั้งรถไฟขาไม่ได้ ราคาสนุกในโลกนี้บ่มี ฉะนั้นความสนุกสนานโปรดขายใจเจ้าของเด้อพี่น้องโอ้ยหนักไปละวันว่า ใจบ่ม่วนเมื่อเห็นหอนบ่ว่า อยากว่าอยู่แต่ว่าบ่หา
ป่าเหมือนน้ำป่ามาไกลมาแล้ว
นี่เราก็ว่าสนุกมากว่ามีแต่แดดครับผมพี่น้องเอ้ย สนุกมากคนมีแต่คน สาม
อาท่านนายกครับเชิญครับท่านรองนะครับท่าน จับเป็นครูครูมาเลยครับนายกมาเอาครูเป็นครูผู้ใหญ่บ้านนะครับเด้อ